เฮ็ดหยังกินน้อนี่น้อ
ไปตลาดมาหิวข้าวสิตำหมี่กิน
โอ้มี
อืมตำเส้นเฝอ
อันนี้อันนี้ผักอหย่างนะผัก
เออผักเตรียมสิลวก
แครอท
เอาแครอทใส่น้ำมันเป็นสีสันมันแซ่บ
แครอทใช่ไหม ซอยซอยแครอทใส่ ตำแครอทก็แซ่บด้วยนี่เนาะ
ๆอืมอือฮึ เอาใส่มัน เป็นสีสัน
ลวก ลวกผัก ใส่โดนปานใดได้ลวก
พอแล้ว
อิหยังก็อันนี้ลืมละเต้า
วันนี้ว่าปลาหมึกเอานั่น
เต้าหู้บ่อันนี้ เป็นหยังก็แม่นี่
ลูกชิ้นปลา
เนาะนี่นะ
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลา
บ่ได้สิปลาว่านึกว่าเต้าหู้
อืมเขาไม่ได้เอิ้นบ่บ่บ่แม่น
มีมีลูกชิ้นหมูพร้อม
อืม
มีลูกชิ้นหมู
บ่มีกุ้งใส่เท่านี้แหละอันใดมีอยู่ในตู้เย็นเก่าตัวนั้นนะ
ฮะ กุ้งเบิดบ่
กุ้งหมดแล้ว
โอ้ว่าสิซื้อกุ้งตัวใหญ่มาปิ้งมื้ออื่น
หืม
ไปซื้อกุ้งตัวใหญ่มาปิ้ง
กุ้งตัวใหญ่ปิ้งกุ้งหวะสิกินปิ้งกุ้งหวะ
เออ ปิ้งกุ้งสลอง สลอง
หนอ
<laughs> นี่นี่นี่ซอยก่อนนึกว่าแม่นอันนั้นนึกว่าอันอิหยังก็อันเต้าหู้บ่แม่นเนาะ ลูกชิ้นเออลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาเด้อนี่เด้อลูกชิ้นปลา
ธรรมดาเกาตัวนี้แหละลงพร้อมแต่ว่าตัวนี้มันเป็นฟรีเซอร์มันมันมันเย็นเมื่อกี้นี้ก็เลยเอาเข้าไมโครเวฟก่อน
ซอยมันตอนน้อยนะ
มันเป็นไอ
ได้นี่ผักมานี่
ตักขึ้นก่อน
ลวกผักแล้วล่ะ อ่าลวกหมี่ น้ำร้อนเตรียมพร้อมเพื่อจะลวกหมี่ต่อ
ตายพูดว่า สองผัวเมียกิน
เออลวกหมี่
สองผัวเมียกินสิอิ่มอยู่
อุ้ยมันหดลงนั่นดิมันถึงน้ำร้อนมันก็หดแล้วนี่
เอาอีกวะ
อีกแล้วมันเนาะมันก็หดลงมันหน่อยอะมันอิ่มแล้วนี่
บ่ได้อยากแต่บ่อิ่ม ตาใหญ่กว่าท้องเลยเฮ้ย
มันหน่อย ห่วย มันหดเด้
เอา
ปานกะจี้สิ้นหลอดได้น่ะ
ป้าโทบัดนี้ อืม
โอ้ได้ได้ได้
อือฮึ คันอันนั้นก่อนนี้แล้วมันสิ
มันสิเปื่อยป่ะ
เปื่อยบ่แซ่บ
หลายเติบ
เออ
ใส่ผักใส่หยังเข้าไปก็ได้สองคาบเลยเด้
สามหนึ่งแล้วนี่นะ
โอ้ยเอา
อันนี้ต้มอันนี้ต่อ
ต้มต้มต้ม ต้มลูกชิ้นต่อเนาะ
เอาเป็นน้ำล้างน้ำเย็นมัน
ลูกชิ้น ล้างน้ำเย็น
อือฮึ
หลังจากเอาออกมาแล้วก็ใส่น้ำเย็นเลย
อือฮึล้างน้ำเย็นมันอันนั้น ก็ในเส้นมันสิขาด ต้องได้ล้างน้ำเย็นจังบ่เส้นบ่ขาดเวลาเราตำ
เรียบร้อย
เดี๋ยว ไปจัดการเครื่องมัน
ไข่ไข่อันนี้ปิดกะปิไว้บนกะปิกะปิในไข่โอ้โหเป็นไข่
ไข่มันตัวนี้หั่น thank you ที่เขาใส่เลยฮะใส่ใหญ่หั่น
เป็นเป็นอย่างเขาคือเอานี่ใส่เนาะ
เอาเพื่อกันบูดกันเสียแต่ว่าอันนี้นี่บางๆหนึ่งนี่ย่านนี่แต่มันเอาออกบ่ได้แล้วมันสิกินเข้าไปในท้องในไส้พร้อมนี่นะ เฮ็ดบางเหลือเกิน จนแทบสิบ่เห็น เห็นบ่นี่
มันมีอีกสั้นหนึ่งว่ะ
ไข่มันได้นี่นะมีแหละเนาะบักหลายๆหนึ่ง ได้เคลียร์ทิม
เตรียมของไว้ เตรียมของ
เคลียร์ทิมซะ
โอ้ของของอันนั้นเฮ็ดเขาเฮ็ดบางเนาะ
เฮ็ดบางมันเอาออกยากแล้วบางทีมันก็มีตกกัน ตกอยู่นี่พร้อมเขาก็ต้องได้กินพร้อมเห็นบ่
เออขี้กากเนาะ
อืม
เออ
บ่เห็นดอกอยู่ในกล้องเจ้า เบิ่งด้วยตาคือจังเห็น ตอนนี้ในกล้องเจ้าบ่เห็น
นี่นี่นี่ เริ่มจะสุกแล้วนี่ต้มมันนะลูกชิ้น
โอ้ยสิเฮ็ดใส่หลายๆได้ก็บ่ได้มันจะเป็นขี้ถี่ให้ เฮ็ดใส่คือเขาใส่กะปิหั่นมันคักมันเอาออกง่าย
ของที่จะเอามาเฮ็ด ของโคง
อืม
มีเครื่องปรุง
หิวข้าวแห้งเลยไปตลาดมา
บ่กล้ากินเผ็ดวะตำแซ่บเวอร์รสปากเวอร์คือเขาว่า
เอามาอีกแม่สันน้ำตาลแป้งนัว
โอ้ยบ่บ่พอ พอละ
กะปิ
บ่เฮ็ดเด้จังน้อย
อยากเอามาแล้วแล้ว จัดให้ขอมานะ
ใกล้ละใกล้ละ เริ่มสุกละ
เอาอีกบ่
บ่พอแล้วแล้วกินบ่ได้นะมันเผ็ดนะ
เพราะว่าอย่างเพราะว่ามันเครื่องมันหลายย่านมันบ่เผ็ดไง
สุกแล้วสุกแล้ว เอา ตำตำตำใส่อย่างนี้ บักเผ็ด น้ำตาล
แป้งนัว
แป้งนัว แป้งนัวนี่ขาดบ่ได้ กะปิ ของของแซ่บ แล้วก็จะตำ ไม่อย่างอันนี้น้ำปู
อืม
น้ำปูซื้อมา
เออ
แซ่ไปเนาะพี่น้อง
ขอได้อยู่บ่ ขอได้อยู่บ่น้ำปู
น้ำ อันอันน้ำปูนี่บ่ฝากไปถึงนี่ก็จับไปเด้อผู้ใดแซ่ไปให้แน่เป็นหยังเขาเจ้าคือเอาเทียนใส่หน่อยแถมแก้วออกมามัน บางๆเว้ยมันหักนะ
เทียนหรือไข่อหย่างนั้นแหละรัดทางนั้น
เฮ็ดอานาคือกะปินี่ก็คือจะดี อันแนวอันไข่อหย่างอันโคกนานะ นี่เอาตำแจ่วนี่ เล่นบักเล่น เล่นงามๆ เล่นแพงเด้ออยู่อเมริกานะ สองหน่วยก็สอง ดอลหนึ่งนะ
จะว่าอีหยังบ่แพงเดี๋ยวนี้ตาเขียน
นั่นแหละ แพงทุกอย่าง ปีนี้นะ ปีนี้ของราคาแพงหลาย
ขึ้นมาทุกอย่าง
ค่าแรงงานยังคือเก่า ของกินแพง ค่าแรงถูก บักนัวบักนาวก็ขายเป็นพาวเลยนะฮะนะนี่บักนาวนี่นะบักนาวนี่นะขายเป็นพาวเลยพี่น้องอยู่อยู่รัฐค่อยนี่พาวหนึ่งสองดอลสี่สิบเก้า บักนาวสองดอลสี่สิบเก้าพาวหนึ่ง พาวหนึ่งก็ซ้ำกับขีดหนึ่งอะไรครับ บ่ได้เปลือกใส่เนาะ
อ๋อ
อ๋อ บ่แม่น
ใส่บ่ได้ตำโยกไปโยกมามันอีขม
อ๋อบ่แม่นตำบักหุ่งเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวเอานี้ใส่ก่อน มื้อนี้สิลองปลาแดกแม่อีพิมพ์ได้ปลาแดกแม่อีพิมพ์มา เว้าบ่สุภาพเนาะ
เออ
ปลาแดกแม่อีพิมพ์เอาก็อีหลีเขาเขียนใส่น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์
เออ
อืม ก็เลยเอิ้นตาม สิลองเบิ่งเพราะว่ามันแซ่บนักแซ่บหนา
ปลาร้า
ปลาร้าแม่
แม่พิมพ์ริพายว่าซั่นแก้วหนึ่งบักแพงหนึ่ง
แปดดอลเก้าเก้าโอ้บางบอนทันสิบสองดอลพุ่นเด้เดี๋ยวนี้
ขวดหนึ่งนี่พี่น้องน้ำน้ำปลาแดกแม่พิมพ์ริพายนี่ เกือบจะเก้าดอล เก้าดอลก็เกือบสาม
เอาแปดเก้าเก้าเอิ้นแปดดอลเก้าเก้าแล้วเด้
โอ้ยเก้าดอล ตกเป็นตกเป็นเงินไทยก็ สามร้อยบาท
อย่าเค็มเด้อ
มันก็ จะใส่หลายไหมคือมี
อืมขอโอ้แซ่บอีหลีว่ะแม่พิมพ์นี่
น้ำปลาแดกแม่พิมพ์ริพายว่าซั่นแซ่บซะบ่
เออ
ราคาแพงกว่าหมู่ในโลกเลย
อืมหอมหอม
สามร้อยบาทแก้วน้อยๆหนึ่ง ขวดเล็กๆสามร้อยบาท
หอม หอมว่ะ น้ำปลาร้าแม่พิมพ์
ลงเอาของลงของลงนี่
เซ็ต นี่สิสวดโคก
เอาผักลงก่อน โขกหน่อยพดว่าง
เออ คงสิเป็นจั่งใดบาดนี้ เออ ผู้ที่ว่าเพิ่นตาใหญ่คนห้องนี่เห็นมีนี่
อุ้ย พอดี
อืม ยวกบ่ได้ละย่านมีค่ะ เอาเฮียไปละตอนนั้น
มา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 ทุกคน ตำมี่ซุ่มกัน โอ้ยเปรี้ยวปากเลยเนี่ย มันถือกิน เตะดังไม่ห่วยละ ถือกินแล้ว
อยู่
ถือกินเตะดังไม่ห่วยเลย
อืม ถ่ายหัวไว้บัดนึง
โอ้ว่าเบิกหรือวะ
เบ้อ ตามบ่ได้คนเอา เส้นมีสิขาด ป้าตัวสองผัวเมียวะนี่
แบตเตอรี่ก็จะเบิดละเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เสื่อมไวไวเป็นอย่างว่า iPhone รุ่นนี้
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ ป้าตัวพอดีไปเลย อืม
แซ่บบ่
อือหือ
อุบน้ำดิ
อืมผักผักเนาะ
แซ่บ แซ่บว่าซั่น เต็มโคกเลยพี่น้อง
ขอนี้หน่อยนึงขอนี้หน่อยนึง
พอแล้ว ข้างหน้าบ่พอวะ
ผักเลยแบบ ขอเปรี้ยวอีกนิดนึง มา
แล้วนี่ เต็มซามเลยนี่
ใกล้ๆได้ไหม
ไปแล้วนี่นี่นี่ให้บอกนี่ อุ้ยเต็มซามเลยครับ
บ่มีกุ้งวันนี้นะ
เดินไปตลาดครับ ไม่แวะ อายุไม่ได้เลยแวะ ตรงนี้ก็ได้ละ อร่อยแล้ว
อือฮึ It's just candy แหละมันโมเมนต์ฟูดเจ้ามากินให้หยัง
ก็ประมาณนี้แหละนี่
มันเว้าในนั้นคือเว้าเปลี่ยน
ตำมีมาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อกินตำมีซุ่มกันพี่น้อง ตำมีแซ่บๆนี่ แม่บ้านเป็นตำมี ตำมีซิมด้วยดิ แซ่บป่ะนี่ลูก ซิมมั้ยเป็นยังไงเผ็ดบ่
I'm just gonna grab one.
เจ้าจานไปแล้วไอ้
เนี่ย
No, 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 no.
เก็บเก็บ
ไปทอดบุระเดนเนาะป่าเนาะ แม่นบ่
Yeah, I can't really pick that up.
ปลาตัวเดียว
Where?
ปลาปิ้งนะบริทอดนะนี่ เอาซิมซิม
บ่ป่านะ ไปเกาะป่านะ ป่า
I really can't pick it up.
Why you not pick it up? Pick it up.
I am.
Uh, uh, try, try. <laughs> โอ้ แซ่บป่ะ How taste ฮะ
Spicy.
Spicy?
Only spicy.
โอ้ย spicy ว่ะ Spicy ว่ะสั่น ไข่ หนึ่งเอาเป็นไข่กับไข่ไข่ไข่ปิ้งไข่ปิ้งพี่น้อง ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ตำมี ตำมีแซ่บ
เดี๋ยวดีเอ้ยลูกบ่กินข้าวกินน้ำบ่ลูก ลูกคือมีมีซีซ้อมอยู่แท้ที่กินเองให้กินไหมลูก
ๆนี่ตำมีแซ่บๆเลย ยุคนี้ ต้องให้มีเดียกินก่อนพี่น้อง
อยากต้มมีอยากพิซซ่าลูกก็มาปิ้งเอาไหมไอ้จอย
ก่อนคนสิได้กินนี่นะ เออ ต้องให้มีเดียเพิ่นกินก่อนได้ทุกยุคนี่ มีเดียกินอิ่มแล้วคนจึงได้กินนำหลังเด้อนี่สมัยนี้ แซ่บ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  ตำหมี่ โอ้ย จบพี่น้อง
ปาดไหมลูกเอามีดตัดปาดไหม เดี๋ยวพี่